อีกชุมชนที่ฟื้นจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็คือที่ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ ที่นี่เขาผลิตผ้าฝ้ายทอมือซึ่งมีชื่อเสียงส่งไปขายทั่วประเทศ ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มกลับมามีรายได้มากกว่า เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนอีกครั้งหนึ่ง ทางประธานกลุ่มเขาเล่าให้ฟังถึงเอกลักษณ์แล้วก็ขั้นตอนการทอผ้าฝ้ายของที่นี่ครับ
ทางกลุ่มของเราก็มีการผลิตผ้าแล้วก็ มีการทำต้นแบบ ของการทำเส้นฝ้ายค่ะ อันนี้คือการอีดฝ้าย อีดนี่คือเอาเมล็ดออกค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมา พออีดเสร็จเราก็จะเอามา เขาเรียกว่า ตีฝ้ายให้มันฟู เพื่อที่จะเอามากิ๊กเป็นเป็นหางแบบนี้ค่ะ คล้ายๆหางกระรอกเนี่ยค่ะ แล้วก็พอเสร็จจากกิ๊กแล้วก็ จะเอามาปั่น ปั่นให้เป็นเป็นเส้นใยแบบ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมา ทำการเป๋ออก ให้มันเป็นใจ พอมันเป็นใจได้ใจเสร็จแล้วเราก็เอามา เอามาย้อมก่อน ย้อมแล้วเราถึงจะเอามา อ่ากอเป็นใส่กระป๋องแบบนี้ค่ะ คือหมายถึงเราจะเอาไปทำเส้นยืน ก็มาตรงนี้ค่ะ คือการขีนหูค่ะ พอเรากอจากตรงนั้นเสร็จเราก็เอามาขีนค่ะ ทำ รูปแบบของการขึ้นกี นะคะ อันนี้คือการขีนหู กำหนดว่าเราจะเอากี่ผืนก็อยู่ตรงนี้เลย คือขั้นตอนตรงนี้เราเราจะย้อม แบบสีธรรมชาติเนาะ อันนี้จะย้อมด้วยว่าน ดอก พุดจีนค่ะ ก็จะออกมาเป็นออกสีเหลืองนะคะ อันนี้ขออนุญาตย้อมก่อนค่ะ อันนี้คือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จะไม่มีอะไรเจือปน วัตถุดิบที่เราใช้ย้อมคือ ดอกพุดจีนนะคะ แล้วเราพอเราย้อมเสร็จแล้วก็ เราก็จะเอามาทอ ขึ้นกี่ ทอนี้ก็จากได้ที่คุณยายเขาปั่นเมื่อกี้ค่ะ พอทอเสร็จแล้วก็เอามาตัดเป็น ผลิตภัณฑ์หลากหลายแบบอะค่ะ เป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าถุง แล้วก็จะเป็นของใช้ของตกแต่ง ก็จะเป็นพวกหมอนพวกรองเท้าผ้าปูโต๊ะ กล่องทิชชู่ ผ้าคลุมเตียง ตุงแบบโบราณ ยกลายโบราณ ก็การทำผ้าของแบบกลุ่มทอผ้านี้ก็คือ จะทำให้สมาชิกกลุ่มหรือว่าชาวบ้านในชุมชนของเรามีรายได้เพิ่ม จากการที่ทำ ทำสวนทำนาก็มานั่งทอผ้าคือเป็นอาชีพรองนะคะ ค่ะ
นั่นเป็นมุมของชาวบ้านที่เขามีองค์ความรู้จนสามารถต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์ได้นะครับ แต่โจทย์สำคัญก็คือการหาตลาดครับ โดยเฉพาะลูกค้านอกพื้นที่ทำอย่างไรถึงทำให้คนที่สนใจกลุ่มนี้สามารถเห็นสินค้าที่ชุมชนมีอยู่ และตัดสินใจสั่งซื้อได้ ทางนายกเทศมนตรีตำบลแม่แรงเขาก็เลยใช้วิธีนี้ครับ
ซึ่งเราก็จัดฝึกอบรมนะครับในการ วิธี ขายออนไลน์นะครับก็จัดไปแล้วสองรุ่นนะครับซึ่งก็ได้ ผลการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับซึ่ง ก็สามารถทำให้ ยอดขายเพิ่มขึ้นเพราะว่าในช่วงโควิดไม่สามารถเดินทางไป มาหาสู่กันได้นะครับก็อาศัย ค้าขายสินค้าผ่านทางออนไลน์ครับ
และจากทั้งหมดที่ว่ามามาดูผลที่ได้กันหน่อยนะครับ ข้อมูลจากเทศบาลตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเนี่ยพบว่าการทำผลิตภัณฑ์ทั้งผ้าฝ้ายทอมือ ผ้ามัดย้อม รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากผ้าของตำบลแม่แรง สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนปีละกว่า สองร้อย ล้านบาทนะครับ สร้างอาชีพแล้วก็เศรษฐกิจให้กับชุมชน ไม่ต้องออกไปหางานทำในเมือง ล่าสุดเดี๋ยวปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเขาบอกว่าจริงๆเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ทางเทศบาลก็จะไปร่วมกับจังหวัดลำพูน จัดกิจกรรมเกี่ยวกับผ้าต่อเนื่อง สองถึงสาม งาน เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็ให้คนมาจับจ่ายซื้อสินค้าและรู้จักผ้าของที่นี่มากขึ้นครับ